สวัสดีพี่น้องชาว BanG Dream ทุกคน วันนี้ขี้เกียจตัดต่อเลยจะพูดเอานะคะ เราจะมาสอนย้าย Account หรือว่า Data Transfer เหมือนเอา Account ไปใส่ในเครื่องเนาะวิธีแรกนะคะ วิธีนี้ใช้กับ iOS ย้ายไป iOS นะคะ ก็คือกดไปตรงเมนูแล้วก็ไปที่ Data Transfer กด Link to Game Center นะคะ แค่นี้เอง ถ้าใครไม่มี Game Center นะคะ search ว่า Game Center ใน Setting แล้วก็แค่กดลิงก์ไปเลยอะแค่เปิดมันเลย ถ้าใครไม่มี ID นะคะ ให้กดไปที่ appleid.apple.com นะคะ หรือว่า search ว่า create Apple ID ก็ได้ วิธีที่ 2 วิธีต่อไปเลยนะคะ ก็คือเป็น iOS ไป Android iOS ไป iOS Android ไป iOS Android ไป Android ก็คือจากเครื่องไหนไปเครื่องไหนก็ได้ ให้กด transfer via password นะคะ จากนั้นมันจะมีขึ้นให้เขียน password ก็คิดตามใจอะไรก็ได้เลยตรงนี้เราก็จะมีให้มา copy password กับ ID นะคะ เราก็กด copy ID password แล้วก็วิธีที่เราจะเอาไปใส่ในเครื่องก็คือจำมันเอาไว้หรือวางมันไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่อง เรามาอีกเครื่องนะคะ นี่มันก็จะมีที่ใส่ ID แล้วก็ password แค่นี้เองง่ายใช่ไหมคะ
ถ้าพูดเร็วไปหรือว่าผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ จะพยายามอ่านให้หมด
กด BanG Dream ดีกว่า ซ้ำหมดเลย <laughs> ฟังช่อง